พัฒน์ลูกท่าเรือ ศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน กราบเคารพรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีสำหรับค่ำคืนวันนี้
ไอ้หนูยอดกตัญญูออกทำการแสดงแล้วครับ
และติดตามไปด้วยดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่า เลิกชัยราเชนครับ ตอนนี้ก็ยังศึกษาอยู่ที่เทคนิคสระบุรีครับ พร้อมด้วยน้องแฟรงค์ครับน้องชายของเพลงน้องเอ็กซ์ อย่าลืมว่าพี่น้องเดือนพฤษภาคืนวันที่ 26 สอนรามน้ำเพชรกลับมาวัดโบสถ์เดือนมิถุนาคืนวันที่ 22 เดือนตุลาคืนวันที่ 26เนี่ยครับพี่น้อง
ฟังเสียงร้องจากสามศิลปินคุณภาพ
ความแค้นประดังเมื่อครั้งอดีตมันยังฝังจิตไม่จาง เมื่อคิดถึงเรื่อง เบื้องหลัง แค้นยังไม่สางแสนเศร้า
เวลาหลายปีผ่านไป ความแค้นไม่คลายตัวข้า จะขอตัดญาตินาตยาเพราะมันทำให้ข้าอายเขา
เราต้องแพ้ทัพกลับมานึกพอ อายเขาจริงหนอเรานี้ ไม่มีคนเหลียวแลก็เพราะว่าแพ้นาลีขาดคนเหลียวแลเพราะว่าแพ้นาลีความแค้นเป็นที่ในเขา
องค์พระธิดา ไม่เห็นมาดู ถ้าอยากจะรู้ เรื่องราว
ถวายบังคมให้กับเสด็จพ่อ
ถวายบังคมพระองค์ท่าน นี่มันอะไรกัน สิ่งที่พระเจ้าพูดมาทั้งหมดมันเป็นความจริงอย่างนั้น นี่ตอนนี้ เราพ่ายแพ้ศึกสงคราม พ่ายแพ้ให้แก่การประลองกับผู้หญิง และมาถึงตอนนี้ ยังต้องเสียลูกสาวของกู ให้คนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอย่างนั้นเหรอวะ
ใช่พระองค์ท่าน
เพราะไม่ความจริงประการใด
พ่อเก้าของฉันมาแลทราย ลงไปที่อุทยานหลวง ได้เห็นพวกนางสนมต่างๆนานา มันนินทาถึงองค์หญิงไม่อะไร ว่าตอนนี้องค์หญิง ได้ลักลอบได้เสียไอ้หนุ่มแปลกหน้าท ไม่รู้หัวนอนไปเท้ามันอยู่ที่ไหนถ้าเป็นอย่างนี้พระองค์ท่านจะทำยังไงต่อไปดีไหมอะค่ะ
เสด็จพ่อพี่ค่ะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะพี่ค่ะในเมื่อน้องหญิงทำเช่นนี้เสด็จพ่อต้องจัดการแล้วนะพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงไปหรอกลูก ถ้าหากเรื่องมันจริงอย่างที่เจ้าว่าจริงๆแล้วล่ะก็วันนี้พ่อจะลงไปดูเห็นกับตาของตัวเอง ถ้าหากมันเป็นความจริง ไอ้คนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าผู้นั้น มันต้องพบกับความตาย
ไอ้งั้นเสด็จพ่อเชิญลงมาดูด้วยตัวเองเลยดีกว่า
ถ้าอยากจะรู้ความจริงไอ้ความจริงเป็นอย่างไร จะไปดูให้แน่ใจ อะไรจริง
เชิญเสด็จพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เชิญเสด็จทั้งสองพระองค์เลยพระพุทธเจ้าค่ะ
และสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชม พบกับ